สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าจะปิดรูปคนมุมล่างด้านขวาในเครื่อง vivo เนี่ยทำยังไงนี่ไอ้รูปคนตรงนี้เนี่ยนะ เออผมว่าฟังก์ชันนี้มันก็โอเคดีนะพี่อ่าพี่ลองกดทดสอบดูโดยกดที่รูปคนตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยกดลงไปดูเนี่ยนะมันจะมีเมนูขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมีเมนูเปิดปิดเครื่องเอ่อเมนูเพิ่มลดระดับเสียงเมนูเพิ่มลดความสว่างหรือล็อกหน้าจอ อะไรเนี่ยมันผมว่ามันโอเคนะมันเอาไว้ใช้ได้แต่ว่าอ่าพี่ขี้เกียจพี่พี่พี่เกียจพี่รำคาญมากครับพูดก็พูดเถอะ อ่ารำคาญไปปิดตรงไหนอ่าถ้ารำคาญรูปคนตรงนี้ปิดตรงนี้เลยพี่นี่เข้าไปในตั้งค่านะจ้านี่เข้ามาในตั้งค่าหลังจากนั้นก็ลูดหน้าจอลงไปให้สุดเลยก็ได้จืดหนึ่งแล้วก็เลื่อนขึ้นไปนิดหนึ่งนะอ่านี่คุณก็จะเห็นคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมอยู่ตรงนี้นี่อ่ากดลงไปในการตั้งค่าเพิ่มเติม หลังจากนั้นเลื่อนลงไปข้างล่างให้สุดโดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนฟึดอย่างนี้แล้วเราก็เลือกหัวข้อการเข้าถึงนะอ่ะกดไปในการเข้าถึงหลังจากนั้นก็เลื่อนลงไปสักหน่อยหนึ่งเป้เลื่อนลงหน้าจอลงไปหน่อยหนึ่งไปหาคำว่าอ่าเมนูช่วยเหลือพิเศษตรงนี้นี่พี่จะเห็นรูปคนอยู่ตรงนี้นะอ่าเราก็จะปิดเราก็กดลงไปในเมนูช่วยเหลือพิเศษตรงนี้นี่จึ๊กแล้วก็มาปิดฟังก์ชันนี้ซะนี่ปิดจึ๊ก ครูเขาจะถามว่าจะปิดใช่ไหมเราก็ตกลงอ่าตกลงคุณก็จะเห็นว่ารูปคนที่มุมจอด้านล่างขวามือเนี่ยมันหายไปแล้วโอเคไหมอันนี้ก็เป็นการปิดแต่ผมเปิดผมชอบ <laughs> ผมชอบ <laughs> ผมว่ามันโอเคดีนะเวลาเราจะใช้งานแบบเพิ่มลดเสียงเพิ่มความสว่างหน้าจอเพิ่มลดอะไรเวลาเราเราอยู่ในที่ร่มออกไปที่ที่แจ้งบางทีต้องเพิ่มความสว่างหน้าจอบางทีไปรูดเมนูขึ้นมามันก็รูดยากไอ้กดไอ้ตัวนี้เลยง่ายดี เออหรือจะเพิ่มลดเสียงก็เอาเมนูตรงนี้ก็ได้อ่าอันนี้แล้วแต่ชอบใครชอบก็เปิดไว้ใครไม่ชอบก็ปิดไปอันนี้ก็เป็นวิธีการปิดเมนูไอ้รูปคนมุมขวาด้านล่างเนี่ยนะของหน้าจอในเครื่อง vivo ก็ประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ